Billions EDC เตรียมจัดเทศกาลดนตรีระดับโลก Electric Daisy Carnival ครั้งแรกในประเทศไทย 17-19 มกราคม 2568 ณ จังหวัดภูเก็ต สายตื๊ดเตรียมตัวกันให้พร้อม Billions EDC ผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรง แห่งวงการดนตรีของไทย ที่รวมเอาคนรุ่นใหม่มาร่วมสร้างโปรเจกต์ เตรียมทุ่มกว่า 1,000 ล้านบาท เพื่อสร้างประสบการณ์สุดมันครั้งแรกในประเทศไทย และพร้อมจะเปลี่ยนจังหวัดภูเก็ตให้เป็นไอบิซาของเมืองไทย กับเทศกาลดนตรี Electric Daisy Carnival หรือ EDC งานเทศกาลดนตรี EDM ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา สะใจกับความมันจากเวทีใหญ่ 4 เวที ที่มาพร้อมแสงสีเสียงแบบจัดเต็มทั้งระบบ ในระหว่างวันที่ 17-19 มกราคม 2568 ณ จังหวัดภูเก็ต
นะครับก็งานของเรานะครับ EDC Thailand นะครับเป็นปีแรกนะครับ จัด วันที่ 17 18 19 มกรานะครับ ปีหน้านะครับ 2025 นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ ยังไงก็งานของเรานะครับเป็นงาน EDM Music Festival นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับ Tomorrowland
ครับ
อ่ะคล้ายๆกันกับ Tomorrowland แล้วก็เราใช้เวลาในการดำเนินการเรื่องนี้มา 2 ปีครึ่งนะครับจนมาถึงวันนี้เราจะประกาศขายตั๋ววันที่ 7 สิงหานี้นะครับเวลา 7 โมงเช้า
โมงเช้าครับตามเวลาประเทศไทยครับ
นะครับที่ Event Pop แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกนะครับพร้อมกันก็คาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในงานเราเนี่ยประมาณ 30,000 ถึง 50,000 คน
ต่อวันนะฮะ
นะครับต่อวันต่อวันนะครับ เพราะว่ากระแสจากเมืองจีนนี่ดีมากเลยนี่ดีมากเลยครับดีมากเลยเพราะเรามีสำนักงานใหญ่ที่เมืองจีนอีกที่หนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ฤดูที่เราจัดก็เป็น high season ของภูเก็ตเนาะ
ครับ
ครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมีความตั้งใจว่าจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนเกาะภูเก็ตให้เป็นอีบิซ่าของเอเชีย
ว้าว
นะครับนำทัพโดยพวกเราเองและพันธมิตรที่เห็นเมื่อกี้ครับที่เห็นเมื่อกี้ในงานทั้งหมดเมื่อกี้
อ๋อ ครับ ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ในส่วนของ line up ศิลปินล่ะคะที่จะมาเล่นโชว์ใน 3 วัน
โอเค โอเคต้องเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากว่างานเราเป็นงานที่สเกลใหญ่หน่อย line up เราก็เลยต้องใหญ่ตาม ก็ใช้แย้มๆว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมี line up นี้ ต้องบอกงี้ไม่เคยมี line up นี้ ไม่เคยมีคน จะใช้คำว่ากล้าหรือบ้ามันคล้ายๆพอๆกันครับประมาณนั้นเพื่อคนไทยแล้วราคาเพื่อคนไทย
ครับ
เพื่อคนแต่เราก็จะไม่ได้จำกัดว่าคนไทยซื้อได้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าถ้าคนไทยซื้อได้เดี๋ยวแบ่งชนชั้นอีกก็
ครับ
ค่ะ
ต่างชาติก็ซื้อได้ด้วย แล้วก็ตั๋วที่บอกว่ามีจำนวนจำกัดในเฟสแรก
อ่า
มันไม่ได้จำกัดขนาดนั้น เรียนว่าทุกคนน่าจะซื้อทัน
อ่า
อ่า
ซื้อทัน
ในส่วนของตั๋วที่บอกว่าราคาจับต้องได้พอจะบอกราคาได้ไหมคะ
เมื่อกี้ไงที่แถลงข่าวไงเริ่มต้น 4,800 บาทซึ่งน้องแบงค์รู้สึกไงฮะกับราคา
4,800 ครับ เมื่อกี้ 4,800 ครับเริ่ม 4,800 บาท
ถูกมากถูกมากครับผมไปมาหลายงานมากงานนี้ถูกที่สุด
นี้ ทุกงานเนี่ยเออ
เอาเห็นอยู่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 
เออ ได้ครับ
4,800 บาทเน็ตครับสำหรับตั๋ว GA เน็ตนะฮะ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ VIP เฟสแรก 8,000 บาท
ครับผม
นะครับ
ในส่วนของจูดี้ล่ะคะเราเองเราได้แบบว่ามีโอกาสไปดูมาแล้วเราคาดหวังกับงานนี้แค่ไหน
ค่ะ เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ถูกรับเชิญไป ได้ร่วมงาน EDC Las Vegas เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งไปเห็นกับตาเนื้อมาแล้ว ซึ่งตาเนื้อที่เห็นเนี่ยกล้องน้อยๆเอาเนี่ยก็มองหน้าเพื่อนอย่างเดียวเลยไงนี่เพื่อนเรียนกันมานะเนี่ย
ตาเนื้อ โอ้โห
ใช่แล้วมาเจอกันตอนนี้ก็คือต่างคนต่างแบบว่าจำกันไม่ได้คือต้องบอกกันเลยว่าเซอร์ไพรส์มากและว้าวมาก สิ่งความตั้งใจที่คุณแทนเนี่ยนำมาเปิดในเมืองไทยเนี่ยมันไม่เท่ากับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นตั้งแต่ปี 1997 เนี่ยบางคนเนี่ยไปคนเดียว แล้วก็ไปหาเพื่อนข้างหน้า ไปพบคู่แต่งงานกันมาร่วมฉลองมาร่วม anniversary งานแต่งงานกันที่นั่นเยอะมาก
อ่า
และทุกคนได้เป็นตัวของตัวเองจากการแต่งตัวจากการพูดจากการที่มีเวทีมี stage หลาย stage ซึ่งถ้าคุณชอบแนวเพลงไหนไปอยู่ stage นั้น ไปอยู่ในที่ที่คุณศิลปินชื่นชอบ ไปอยู่ใน line up ที่คุณชื่นชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่พูดบนทีครับน้องแบงค์ว่าได้เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดแล้วไม่โดยไม่ต้องสนใจใคร และทุกคนในงานเป็นเพื่อนคุณทั้งหมด และจะร่วมสนุกสนานไปกับเทศกาลเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
อ๋อใน3 วันนี้เราจะแต่งงานบ้างปะ
อ่า
ถ้ามีคนขอนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแต่งทั้ง 3 วันวันละคนเลย
เออ อยาก
เห็นไหมวกเข้าเรื่องตัวให้ได้เห็นไหมเนี่ยมาคุยเรื่องงานเนี่ยครับน้องแบงค์ครับเป็นไงบ้างครับน้องแบงค์
เอาโยนโยนเลย
นี่ต้องถามตัวพ่อเลยพี่แทนใช่ไหมครับน้องแบงค์เนี่ยถูกเชิญพิธีกรวันนี้เพราะว่าเป็นตัวพ่อของงานเทศกาลดนตรีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะว้าวมาก
ไม่ คือผมมาชอบเที่ยวอยู่แล้ว ชอบฟังเพลง EDM อยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนที่เขาประกาศว่ามี EDC Thailand อ่ะ
อ่ะ
ดีใจมากคือแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะมี
ใช่ไหม
Music Festival ระดับโลกมาอยู่ที่ประเทศไทยได้ครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเตรียมตัวจัดหนักจัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าการชวนเพื่อนๆ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นโลกใหม่ที่แบบทำให้คนที่ชื่นชอบทั้งศิลปะหรือว่าดนตรีเนี่ยมีความสุขไปพร้อมๆกัน
อ่า โอเค
ที่สำคัญคือเป็นการนำเสนอเรื่องไทยซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ครับผมถูกต้องครับ
เราจะได้เห็นแบบเวทีสไตล์ไทยๆหรือเปล่าพี่แทนอาจจะมีนะ
ถูกคนแน่นอนพี่แทนก่อนนิดนึงอ่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าดูจาก KV Key Visual หลักที่เราขึ้นมา
เออ
ค่ะ
หน้ากากเนี่ยเป็นหน้ากากที่เขาเป็น Key Visual หลักของ Insomniac นะครับผู้จัด EDC เนี่ยตั้งแต่ 1997 ผมอะพยายามยัดลายกระหนกเข้าไปใช้เวลา
อ่า
6 เดือน กว่าจะได้มาทุกวันนี้ ก็เรียนว่าเรามีความเตรียมพร้อมที่จะเอาความเป็นไทยเข้าไปได้มากที่สุด
อ่า
นำธงเลยตั้งแต่เรื่อง KV ละโอเค
แบงค์อย่างนี้แบงค์เองจะ
ครับ
costume จัดเต็มไหมหรือว่าจะเน้นถอดเสื้ออย่างเดียว
หนูทำไมกล้าถามลูกโป๊เปื่อยที่สุดอยู่แล้วค่ะหนูเดาไม่ออกเหรอ
ยิ่งน้อยชิ้นหน่อยยิ่งดีครับผม
ยังงงอยู่เลยว่าคุณแบงค์มาเป็นพิธีกรทันไหมเห็นยังลงไอจีของโทแลนด์อยู่เลย
ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวถามแทนนักข่าวได้ไหมคะขออนุญาตให้น้องแบงค์ถามเป็นภาษาอังกฤษถามว่าที่เจ้าบ่าวพี่ในงาน
ไม่ไม่ อ๋อ เลยเหรอ
ใช่ถามเจ้าบ่าวที่ว่า ในงานจะมีอะไรบ้างแล้วคนไทย
You gonna marry with her?
เนี่ยจะได้
You gonna
มีความสนุกสนานตื่นเต้นกับ
marry with her?
EDC Thailand อย่างไรบ้าง
So he said that you're gonna be his future husband. <laughs> So, as a co-founder of EDC Thailand, do you have anything to say to all the press and everyone?
For me, I'm glad to see you guys. It's my honor, ขอบคุณครับ But I will try to learn Thai language. I hope EDC can help, not help, building anything about the tourism and the economic, not only Phuket, about the Thailand.
Moreover, I really appreciate my partner, Ken, to bring the EDC to Thai so I can join this party, and I hope you guys can join this party as well. Can I see you guys in Phuket? I mean, next year, January 17, 18, 19.
Yeah.
We promise? Can we promise? Can we promise?
เออสัญญาได้ไหมได้เจอกัน
ได้ไหม
เจอแน่นอนค่ะเดี๋ยวส่งตั๋วไปนะครับ
อะไร ได้ is it ได้ไหม
ได้นะฮ
ได้ไห
ได้ไหมได้ไหม
ะ
ม Okay.
ได้ไหม
แล้ว promise ว่าเป็น his future husband ได้ไหม
อ่า เหตุนี่คือเหตุผลที่อยากมาร่วมงานนี้ค่ะนอกจากพี่แทนที่เป็นสนิทกันอยู่แล้วเนี่ยก็คือ
Okay.
เจสันค่ะ
About this question, I will talk to him secretly.
อ่า
Not here, not here.
นอ กรอบนอกรอบ
But thank you so much.
อ่าขอบคุณมากครับ
แล้วอย่างความพร้อมของสถานที่ล่ะครับ ความพร้อมสถานที่ตอนนี้เราปรับสถานที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับแล้วก็มี main road ตรงกลางสำหรับรถบรรทุกเข้าได้เลยสถานที่พร้อมมากครับ พร้อมมากจริง ๆ
คือพี่แทนบอกว่าจริงๆคือจุคนได้เยอะที่สุดเลยใช่ไหมฮะที่เคยมี
ครับ จริง ๆไซส์เดียวทูโมแลนด์เบลเยียมเลยอ่ะ พูดได้ไหมเนี่ย
ได้พี่อากาศว่าประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนนะ
maximum
เออ
maximum ที่เรารองรับได้ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 70,000 คนต่อวัน
ครับ
ต่อวันครับ ต่อวัน
แต่ไม่ต้องโอ้โหนะที่พี่ไปมาลาสเวกัสอ่ะคือ150,000คนคือยังไม่ได้เต็มเลยนะอ่ะ 250,000คนยังไม่เต็ม
250,000 ผิด 200,000
ขอโทษยังไม่เต็มเลยเพราะนั้นเนี่ยสเกลเราเนี่ยก็เล็กแต่ก็เล็กกว่าไม่มาก
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
พี่แท็กครับครั้งนี้ในการจัดเราจะดึง
เออเราคาดหวังเออ
วิถีไทยอะไรเข้ามาใน
ดึงอะไรนะครับ
วิถีไทย
ความเป็นไทย
อ๋อครับ
ความเป็นไทย
เข้ามา
ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะโชว์
คืออย่างนี้ครับคือในงานเนี่ยครับต้องเรียนว่ามันมีลักษณะมันคืองานวัดไฮโซ carnival
โอ้
เนาะเพราะงานวัดไฮโซเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ อย่างมากเลย นิยามง่าย ๆ เลยคืองานวัดไฮโซนะครับความวิถีไทยของเราเนี่ยคือในงานที่จำได้ไหมมันจะมี performer
จำได้ ใช่ครับ
มีคนมาแสดงมีคนเล่นกับคนเข้างานนะครับเราใช้คนไทยหมดเลย เราไม่เอาจากเมืองนอกเลย อาจจะมีรำไทยในประยุกต์เพิ่มขึ้นมาเหมือนโชว์ที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นวันนี้เราตั้งใจทำเลยว่านี่คือส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปอยู่ในงานเรา แล้วก็มีการ collab กับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์องค์กรหลาย ๆ องค์กร เช่นกตัญญู Tonight พูดได้เนาะ
อ่าฮะได้
อย่างเงี้ยเราส่งเสริม comedy เพราะเรามีโซน up to date หาคู่กันเขาก็จะไป
อ่า
อ่า
ออกเวทีแล้วก็เชิญคนมาหาคู่กันกับเราด้วยนะครับ
โอ้เชิญเรียนเชิญคนโสดทุกคนเลยใช่ไหมค็รับ
ประมาณนั้น ก คนที่ใช้คำว่าโสดแล้วกัน
เออ
ส่วนตัวจริงเป็นยังไงไม่รู้
อาจจะไม่จบจริงก็ได้
คุณแทนค่ะเห็นว่าครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลด้วยอยากให้คุณแทนช่วยพูดถึง
ก็กำลังพูดคุยกับท่าน ทางรัฐบาลอยู่ครับว่าจะโดยการอำนวยความสะดวกของท่านเนี่ยท่านอำนวยความสะดวกอยู่แล้ว แต่ส่วนเรื่องงบประมาณเนี่ยก็เดี๋ยวกำลังพูดคุยกันอยู่ครับว่าเป็นยังไง ก็ยินดีมากๆครับ รัฐบาลก็มาร่วมด้วยแน่นอนครับแต่ยังรอทางกระทรวงหรือทางรัฐบาลท่านตอบท่านว่ามาอยู่
คาดหวังรายได้เศรษฐกิจที่จะเข้าประเทศเท่าไหร่
โอเค ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่านี่เป็นครั้งแรก เราอย่างนี้ครับเราตั้งใจจะทำให้การทำ Music Festival ครั้งนี้ยกระดับมาตรฐานของคนไทยขึ้นไป 2 ก็คือว่าเรามีกระบวนการจัดเก็บ Data ผ่าน Event Pop ใน operation phase เนี่ยเรามีการแจก wristband ก่อนล่วงหน้า แล้วเมื่อเราจะมีการ เด็กเก็บข้อมูลให้คนที่บินเข้ามาเนี่ยเราจะถามว่าบินมาวันไหน จุดรับ wristband ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเราคือสนามบินภูเก็ตสนามบินสุวรรณภูมิ เรารู้ flight ไป flight กลับของเขา เราจะได้รู้ว่าเขาอยู่กี่วันพออยู่กี่วันเราจะคำนวณ minimum spend ต่อวันได้ แล้วตัวเลขเนี้ยจะไม่หลอก มันมากหรือน้อยไม่รู้ แต่ผมบอกว่ากลุ่มเราคือกลุ่มที่ไม่หลอกใครว่ามันมากี่คนกันแน่ดังนั้นอาจจะเป็นมิติใหม่ของการนำเสนอข้อมูล เชิงลึกว่าเราสร้างเศรษฐกิจ economy impact นะครับผลกระทบในเศรษฐกิจได้เท่าไหร่จริง ๆ ไม่มั่ว นี่คือในนวัตกรรมใหม่กับ Event Pop ครับครับ
กับการลงทุนในครั้งนี้หมดไป
โอ้
พันกว่าล้านจริงป่ะ กว่าล้านจริงใช่ไหมคะ
เอางี้ต้องเรียนว่า พวกพี่ๆลองดูว่า bat to bat อ่ะคู่ชกโค้กกับเป๊ปซี่อ่ะ
ค่ะ
ทูมอแลนด์กับ EDC มันคู่ชกเดียวกันอ่ะทูมอแลนด์หมดเท่าไหร่เราก็หมดเท่านั้นแหละครับ ก็เกือบพันล้าน
คือผมว่าคือเราอะเคยเห็นงานตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเรารู้สึกว่าอ่ะ first impression เลยพอเราได้ยินว่างานนี้จะมาจากไทยแน่นอนว่าเราแบบเฮ้ยเราว้าวอยู่แล้ว และอย่างที่สองพอเราเห็นในตัวแค่งานแถลงข่าวเองที่เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วผมเชื่อเลยว่ายังไงคือจัดที่ไทยเนี่ยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอน
สำหรับเราเองเราเป็นสายแฟร์เราจะเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับ3 วันนี้เพราะเขาบอกว่าจะแบบให้ผสมความเป็นไทยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือผมว่าเนี้ยที่จริงมันเป็นความสนุกมากกว่าที่แบบแค่ไปเสพตัวเพลง มากกว่าแค่ไปเสพ festival มันคือการสนุกของการแต่งตัวผมว่าอันนี้ก็ต้องน่าต้องทำการบ้านกันหน่อยสักเดือนสองเดือนก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เดือนสองเดือนเลยเหรอ
เดือนสองเดือนบาง
ขนาดนั้นเลย
พี่ดูดีแพ้มาแล้วแพ้
อย่างต้องใช้เวลา
ฮะแพ้ไปแล้วพี่แพ้3
มาแล้วแพ้มาแล้ว
วันแพ้หมดเลย
แพ้หมดเลยแพ้หมดเลย
จะมีโชว์ทำอาหารด้วยไหมคะ
ต้องเตรียม โอ้โห
ฮะ
ก็ฮะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปครับก็ไป
อาจจะมีบูธอาจจะมีบูธทำไมอ่ะ
คิดว่าไม่ได้เหรอพี่แทนทำได้ทุกอย่างเขามีพี่จูดี้แล้วมีเจมไม่เจมแล้วทำไมทำอาหารไม่ได้
อ้าว
โอเครับโจทย์
โอเค
อ่ะอยากให้พี่แทนสุดท้ายพี่แทนฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ ไปถึง พื้นที่จัดงานนะครับ พี่ๆคนภูเก็ตทุกท่านนะครับ ยังไงก็พวกผมขอฝากโปรเจกต์นี้ไว้ด้วยนะครับหากอาจ จะไปกระทบกระเทือนการใช้ชีวิตในประจำวันบางส่วนนิดนึงนะครับ แต่เราจะบริหารจัดการให้ดีที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยครับ
谢谢你们今天到这里，辛苦你们。然后我觉得如果你们能够来了，我就很开心。然后我希望不止泰国人可以来，我们中国人、马来西亚、新加坡，就是亚洲地区的，或者是外国、美国那边、澳洲，我也想这个快乐，分享给大家。然后我的普通话不是太好。My Mandarin is not really good. Yeah, that's why. 谢谢。
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บัตรเรื่องขายบัตร
อ่ะ
ขายบัตรที่ไหนอะไร
พี่แทน
โอเค
ขายบัตรอะไรยังไงคะ
ขายบัตรที่ Event Pop นะครับ Event Pop แพลตฟอร์ม eventpop.me นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มจีน 6 แพลตฟอร์มหลักนะครับ ทุกแพลตฟอร์มติดตามช่องทางของเราได้ใน IG Official นะครับ EDC_Thailand นะครับ ครับ